Apex Medical Center สถาบันเสริมความงามชั้นนำที่มีสาขามากที่สุดในไทย จัดกิจกรรม Exclusive In-House Sylfirm X Plus Training at Apex Surgery Hospital เพื่ออบรมแพทย์พิเศษการใช้เครื่อง Sylfirm X Plus นวัตกรรม อาร์ เอฟ Micro Needling ที่อเนกประสงค์ที่สุด ช่วยแก้ปัญหาผิวหลากหลาย ทั้งสิว เม็ดสี รอยแดง ริ้วรอย กระชับผิว เผยผิวกระจ่างใส ผ่านการทดสอบความปลอดภัยโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม และผิวหนังร่วมให้ความรู้ พร้อมด้วยตัวแทนฝ่ายบริหาร Apex Medical Center และผู้นำเข้าเครื่อง Sylfirm X Plus มาร่วมงานและการันตีคุณภาพ นอกจากนี้ยังมีนักแสดงสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์มาร่วมเผยเคล็ดลับดูแลผิวกระจ่างใสด้วยเครื่อง Sylfirm X Plus อีกด้วย
ค่ะ ก็งานวันในวันนี้นะคะ เป็นงานครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของ เอเปก ค่ะ เอ่อ มีชื่อว่า เอเปก ยี่สิบแปด ปีแห่งความงามที่คุณไว้วางใจนะคะ ยี่สิบแปด ปีนี้บอกถึงว่าเรามีมาตรฐานค่ะ และเรามีการดูแลมาอย่างน้อยแบบ ยี่สิบแปด ปี เอ่อ การดูแล ยี่สิบแปด ปีของเราเนี่ยมีมาตรฐานของการรักษา มีการ train แพทย์มาให้มีมาตรฐานที่สามารถดูแลคนไข้ได้อย่างดีค่ะ ทีนี้ ยี่สิบแปด ปีของเราเนี่ยเราดำเนินการมาทำให้เรามี ห้าสิบ สาขา รวมถึงมีโรงพยาบาลศัลยกรรมของ เอเพ็กซ์ นะคะที่สาขาเพลินจิตค่ะ ยี่สิบแปด ปีเราดูแลเรื่องอะไรบ้าง เราดูแลไม่ว่าจะดูแลแค่หน้าอย่างเดียว เรามีหน้า มีผมค่ะ มีดูทันตกรรมนะคะ มี anti aging ค่ะ แล้วก็มีดูแลเรื่องกระชับสัดส่วนนะคะ สามารถดูแลได้ตั้งแต่ปลายผมจนปลายเท้าค่ะ วันนี้ตอนเช้านะคะ เรามีการ เอ่อ เราเปิดตัวเครื่องนะคะ แล้วก็มีการ training อัปเดตนวัตกรรมค่ะ เป็น in-house training ดูแลเรื่องว่า เอ่อ มีอัปเดตนวัตกรรมใหม่ของแพทย์นะคะ ทำให้แพทย์ของเราเนี่ย เอ่อ ทันสมัยอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ ความพิเศษของเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่สามารถทำได้หลายอย่าง ดูแลไม่ว่าจะเป็น เอ่อ รูขุมขนกว้างนะคะ ผิวเหี่ยวยับย่นค่ะ แล้วก็ดูแลเรื่องสิวฝ้ากระ สามารถดูแลเม็ดสีได้ ดังนั้นเนี่ยเป็นเครื่องครบจบในเครื่องเดียวค่ะ สามารถทำอันเดียวแล้วสามารถแก้ไขปัญหาได้หลายอย่าง ที่สำคัญก็คือว่าการพักหน้าน้อยทำให้คนไข้เนี่ยสามารถทำได้เรื่อยๆค่ะ สำหรับแคมเปญอันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นการ เอ่อ ดูแลทั้งปีเนี่ยทั้งปีเราจะมี Exclusive Event ค่ะ แล้วก็ Exclusive Campaign ค่ะ ซึ่งเราจะมี เอ่อ เป็นแคมเปญที่เราไม่เคยมีมาจากการของ เอเปก เลยค่ะ แล้วเราจะมีมาตลอดทั้งปี ดังนั้นเนี่ยอยากให้พี่ๆช่วยติดตามดูค่ะว่าเราจะมีอะไรมาบ้างค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแล้วก็แสดงความยินดีกับทาง เอเปก ด้วยนะคะที่ ดำเนินกิจการแล้วก็ได้เป็นคลินิกคลินิกพรีเมียมมาถึง ยี่สิบแปด ปีแล้ว แล้วก็ยังให้เกียรติเลือกตัวเครื่อง Sylfirm X Plus เนี่ยเข้ามาอยู่ในคลินิก แล้วก็ดำเนินกิจการทำให้มีการโปรโมททำให้เครื่องเราเนี่ยเป็นเครื่องที่ค่อนข้าง โด่งดังพอสมควรนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยติดตามต่อไปด้วยว่า Next campaign ที่อาจจะมีการ X กับ Quantum Healthcare Thailand อีกเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องตัวไหนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส เอฟ ดี เอ หรือ ซี อี แล้วก็มีเรื่องของ paper ทางวิชาการเนี่ยมารองรับในเรื่องของการรักษาในทุกๆ indication ที่ทางที่ทางอาจารย์โจ้ได้กล่าวไป
ค่ะก็มีโอกาสได้ลองใช้เครื่อง Sylfirm ค่ะ ซึ่งก็รู้สึกได้เลยว่าเหมือนรูขุมขนกระชับขึ้น แล้วก็ผิวเราฟู เพราะว่ามันมีการสร้างกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกริ้วรอยจางลง แล้วก็รู้สึกว่าหน้ากระชับขึ้นค่ะ สุดๆค่ะ ขึ้นเลขสาม <laughs> ขึ้นเลขสามก็สุดๆค่ะ คืออะไรที่เป็นนวัตกรรมที่ดีและใหม่แล้วก็ได้มาตรฐานก็คือต้องลองค่ะ คือเรารู้สึกเองก็ไม่เท่าคนอื่นรู้สึกเนาะ แล้วพอเราทำไปแล้วเหมือนคนรอบข้างก็ทักอะค่ะ โดยเฉพาะช่างแต่งหน้าว่าเออวันนี้ผิวอิ่มฟูขึ้นนะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เขารู้สึกว่าเหมือนผิวเรามันไม่แห้งแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เรียกว่า happy
แฮปปี้มากๆค่ะ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ลองค่ะ
อ่ะก็ฝากขอฝาก เอเปก นะคะ เอเปก ยี่สิบแปด ปีแห่งความไว้วางใจค่ะ ทีนี้ก็คือเรามี ห้าสิบ สาขารวมถึงโรงพยาบาล Apex นะคะ แล้วก็เรามีฝากสาขาน้องใหม่ค่ะ เป็นเซ็นทรัลนครสวรรค์นะคะ สาขาน้องใหม่ของเราสาขาที่ ห้าสิบ ค่ะ เราฝากทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความงามนะคะถ้าปลูกผมค่ะ เรามีปลูกผมนะคะ ทำทันตกรรมค่ะ anti aging ค่ะ แล้วก็เรายังมีดูแลเรื่องกระชับรูปร่าง ดูแลสัดส่วนนะคะ สามารถดูแลได้หมดเลยค่ะ ถ้าสงสัยมีปัญหาคิดอะไรไม่ออกถาม เอเปก ค่ะ ก็ search มาเลยค่ะคำว่า Apex ค่ะ ติดตามได้ที่ ไลน์ Facebook ไอ จี Page แล้วก็ TikTok ค่ะ มีหมดทุกอันค่ะ แพลตฟอร์ม